สวัสดีครับไอสัตว์ทางโน้น
สวัสดีครับ
นะครับพวกเราทีมนักแสดงจากหนังสั้นเรื่อง
หมอผีเจ็ดป่าช้า
ครับเราก็จะมาแนะนำนักแสดงนะครับ ก่อนหนังฉายเหมือนเดิมนะครับเริ่มจากที่แก๊งปราบผีของเราเลยครับ
โซบุโซบุเฮ้
เฮ้ย
ซ้อมเฮ้ยกูซ้อมบทอยู่
นี่มันมุกโจอี้
ขอโทษนะครับคุณโจอี้ครับ
เล่นซ้ำตลอด
ครับเป็นไงมาไงชื่ออะไรกันบ้างครับ
สวัสดีครับผม มิกครับรับบทเป็นเทพครับ character ของเทพก็คือเป็นคนขี้เมาครับ แล้วก็เป็นแบบว่า คนที่ชอบก่อกวนของแก๊งนี้นะครับ คนต่อไปเลยครับ
สวัสดีครับ ผมโต้ครับ รับบทเป็นอาจารย์เพิ่ม เป็นหมอผีครับ ก็ต้องปราบผีนะครับในเรื่อง แล้วก็ต้องมามีหน้าที่ดูแลไอ้เทพ แล้วก็อ่ะอีกคนนึงครับ
สวัสดีครับผมหน่วยครับ
แล้วคนนี้ครับ
ยังไม่ได้พูดเลย
ครับ
แล้วบทแสดงเป็นจอนครับ เป็นเด็กวัดเหมือนกันครับ และอยู่ในหนึ่ง ในแก๊ง
ในแก๊งปราบผี ครับสำหรับนักแสดงต่อไปหน้าใหม่ของเรานะครับ ของม๊อกต๊อกฟิล์มเราคุณเจเจนะครับ แสดงไปเลยครับ
สวัสดีครับ ผมเจครับเล่นเป็นจ่าสิงห์ครับ บทก็ไม่มีอะไรมาก มีแค่เนี้ยครับ
ครับ
โอเคเขามีแค่นี้
ข้ามกันไปที่ตัวเอกอีกคนหนึ่งของเรื่องที่ขาดไม่ได้เลยก็คือผีครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์ฮะรับบทเป็นผีในเรื่องนี้ฮะ จากเรื่องที่แล้วผมเป็นลูกน้องของเฮียเสงฮะ
เอ้าเฮ้ยได้ข่าวจากเรื่องที่แล้วนี่กระแสดีมากเลยครับ เดินไป
ใช่ครับ
ตลาดเดินไปไหนแม้แต่เดินไปในแบบเดินไปจะขึ้นแท็กซี่โชเฟอร์ยังถามเลยนะครับอยากรู้เขาถามคุณว่าอะไรโชเฟอร์
ถามผมว่าน้องจะไปไหน
ทุยไม่ใช่อย่างนั้น
ขอโทษครับขอโทษ
ไม่ไหวเลยนะไอ้พวกเนี้ย นะครับเราจะมาคุยสำหรับเรื่องแรงบันดาลใจสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับ หนังเรื่องนี้มีแรงบันดาลใจมาจากคุณโต้นะครับอยากให้คุณโต้เล่าให้ฟังนิดนึง
ก็น่ากลัวไม่อยากเล่าเลย
ไม่อยากเล่าก็ไม่ต้องเล่าดิ
โอ้ยเขาเล่าเขาเล่า
วันนั้นนะครับก็ผมก็ เพื่อนมันโทรมาชวนนะครับ แบบโต้ไปหากูที่ลาดพร้าวหน่อย ผมบ้านก็อยู่มีนบุรีนะครับ ตอนนั้นก็ทุ่มกว่าแล้วนะครับ ก็ตัดสินใจเฮ้ยจะไปดีป่าวว่า จะไปนะครับ ได้ขึ้นรถตอนประมาณ สองทุ่มครึ่งนะครับรอนานมากครับ แล้วก็เป็นรถเมล์ด้วยแล้วได้ข่าวรถเมล์นี่ก็แบบ ฆ่ากันตายมากนะครับแต่นี่ผมก็แบบรีบขึ้นไปผมก็ ลาดพร้าวผมก็ตั้งใจว่าจะลงลาดพร้าวขึ้นไปผมก็หลับเลยครับ ก็ ผมก็ขึ้นไปผมหลับไปได้สักพักหนึ่งครับสักประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้ยินแบบเสียงคนเรียกแล้วก็มีสะกิดไหล่ด้วยนะครับเขาเรียก พี่
โอ้โหเสียงดูโหยหวนมากเลยครับผม
ผมก็แบบ ใช่ครับเขาเรียกแบบเสียงโหยหวนจริงๆครับ สะกิดผมด้วยแล้วก็พี่โอ้ครั้งที่สองผมท่องพุทโธแล้วนะครับแล้วยังไม่หายอ่ะครั้งที่สามผมก็ตัดสินใจแล้วครับสะกิดเรียกอีกผมก็จะหันไปมาจริงครับสะกิดพี่อ่ะผมก็เลยจับมือแล้วหันไปเลยครับ
โอ้โหเต็มเต็มเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับพี่ค่ารถยังไม่ได้จ่าย
โอ้โห มึงจะเล่าทำไม
เข้าทำไมครับเนี่ย
โอ้เขาก็นั่งฟังกัน
ขอโทษโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับอ่า
แม่งเล่าซะเป็นเรื่องเป็นราวเลย
อ่าครับ
นะครับสำหรับโอ้ยหนังเรื่องนี้ ทุนสร้างไม่ได้เหมือนเดิมอย่างเรื่องบ่อนแตกแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นนะแสงนะครับ สีเสียงโอ้โหโดยเฉพาะเรื่องกล้องนะครับ คุณมิกขอนำเสนอและกล้องเป็นไงบ้างครับมิก
โอ้1.2 ล้านครับกล้อง
โอ้กล้องเรานี่มูลค่า1.2 ล้านเลยครับซื้อมา
ก็นั่นน่ะดิร้านแรกก็มีไปซื้อ1.2 ล้านเนี่ย
โอ
บ้ามึง้เอ้ยมึงนี่
เอาอีกแล้ว
ล้านสองเลยครับ
เอาอีกแล้วมึงเนี่ยเออ
โอ้
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ไม่ได้เลยเชียว
ครับก็
ทำงานหนัก
บอลเอ้ยหนังเรื่องนี้ก็ เหน็ดเหนื่อยกันมามากกันเหมือนเดิมนะครับ อยากให้คุณรวยช่วยแชร์ความรู้สึกสำหรับหนังเรื่องนี้หน่อย
ทำงานหนักมาก
ก็3 วัน 3 คืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยครับ
ถ่ายหนังนะครับ
ดูดม้ามามันดีครับ
เอาอีกแล้วเล่า
มึงนี่ตลกทุกเรื่องเลย
ดูเฮ้ยมิเฮ้ยพอมีให้ผมนะตัวของตัวไหม
ไม่มีอะหมด
โอ้โห
3 วัน 3 คืนหมด
อย่านะ
ครับ หนังเรื่องนี้ก็รู้สึกว่า ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ใช่ไหมครับคุณแบงค์
โอ้ใกล้แล้วครับผมได้ยินเสียงมาตั้งแต่เริ่มมาเนี่ยไม่รู้มันเป็นยังไงบ้างแล้วเนี่ยแบบผมอยากดูมากเลยไปดูกันไหมครับไป
เอาไปไปไป
ไม่ไหวแล้ว
แล้วก็ลากันก่อนนะครับ
ไปดูเจอกันนะครับ เจอกันครับ
เจอกันครับไปดูครับ
เจอกันครับ
ไปไป
สวัสดีครับ
ไปครับโอ้
สวัสดีครับ
เอาอีกแล้ว เปล่าเปล่า
อ่า